ใครยืนเหม่ออยู่แลนเนี่ยพี่เพอร์เหรอ
ไม่รู้เขาสามารถผมเอาสามสิบอะ
สามห้าสามสิบ
ก็ผมจะเล่นสามสิบ
พูดไม่โดนอะไรไหมพี่
เล่นยังไงอะคุย
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
คนไหนครับที่หักอกน้องชายผมเนี่ยคนไหนเอามาคุยหน่อยดิ
ไอเฟย
ไม่น่ามีนะคะ
ไม่มีอะไรครับ
โอ้ครับ
ชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะสักชื่อหนึ่งอ่ะ
หักอกใครคะ
ชื่อแคร์ชื่อแคร์เอาชื่อแคร์
อุ้ยเรื่องละครลิงเล่นยังไงพูดเลยเร็ว
เล่นอะไรดีเอสเอาไงดี
ไม่คือตอนทิปเปิลเอ็กมี story ตอนนั้นขับมายิงแคร์
เออ
ชนแคร์จน
กี่ใบ
จะหล่น
เอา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 กี่ใบครับเอากี่ใบเอาร้อยใบไหมล่ะครับ
เยอะไปไหมคะ
เอาเยอะไปเหรอ
เอากี่ใบ
ไอ้ถุง
เอาเอางี้ไหมคุณไม่หนีไหมเอาคุณไม่คุณจะหนีหรือเปล่าวันนี้ผมเล่นกับวันนี้เล่นกับวันนี้
ไม่หนีค่ะไม่หนี
เอาเอาพูดเองนะ
แต่ว่าแต่ว่าคนแค่ไม่พร้อมอ่ะ
เอาเอาเอามามามา
เล่น อะไรครับยี่สิบยี่สิบไหมล่ะงั้นน่ะผมคนผมน้อยให้ด้วยดิ
ไม่ต้องก็ได้ครับเอาเท่าที่เขามีอ่ะ
เออเท่าที่มีก็ได้ครับอ่ะ
แล้วที่ป้าเล็กจะเล่นกี่คนคะ
แล้วก็ผมก็เล่นเท่าที่ผมมีอ่ะตอนนี้เนี่ยวอลผมมีสิบสี่คนอ่ะ
มาเอาของมา
สี่แซมยูดีดี
แต่ไม่ใช่ไฟจริงมาสามสิบไม่เอานะ
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีไม่ถึงแน่นอนครับไม่ถึงหรอก
ยี่สิบเก้าคน
เอาเอาไม่เอาใบเอาเป็นตีสองไหมครับเอ้ยเที่ยงคืนเอ้ยกี่โมงแล้ววะห้าทุ่มแล้วอ่ะ
ตีหนึ่งเขาก็ไปนอน
นี่มันจะห้าทุ่มแล้วนะคะ
ตีหนึ่งไหมครับตีหนึ่งอะสองชั่วโมงขออุ้มสักหน่อยเถอะผู้หญิงอะ
มีอยู่หกหมื่น
จะอุ้มเอ๋อใช่ไหมคะสองชั่วโมง
ครับอ้าวคู่นี้คือดูถูกกันใช่ไหม
ตีหนึ่งก็ได้ค่ะตีหนึ่งก็ได้
อืม
พอดี
คนไหนเสร็จแล้วเชิญขึ้นๆครับและเข็มขัดด้วย
มีแต่เด็ก
สรุปตีหนึ่งเนาะสรุปมา
ครับตีหนึ่ง
ไม่ไม่จำกัดใบตีหนึ่งก็ได้ค่ะ
พี่แจ้งให้ดังนี้ครับไม่จบคู่นี้ไม่ไม่มี protect นะครับของรางวัลตามอุ้มนะครับแค่นั้น
เฮ้ยมี protect ได้ไงเอา
ไม่มีครับเล่นไม่ไม่ไม่เกินขั้นต่ำไม่มี protect ครับไปอ่านกฎด้วยนะ
แล้วแต่ก็แล้วแต่เหอะ
ก็เล่นเลยครับครึ่งชั่วโมงที่ประกาศไปเตรียมตัวเลยครับตอนเดิมเดิมพันนะครับ
มีใครโสดไหมครับในแก๊งน่ะ
ใจใจได้ไหมใจเดินความ
เนี่ยก็ได้ชู
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาฟงเฟยไปเป็นไอ้นี่ก็ได้ค่ะ
อ่ะของมันไม่มีเนาะ
ได้ไม่มีค่ะ
ประกาศแล้วครับสภา
กี่โมงอ่ะพี่
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงเล่นเลยก็ได้ค่ะ
ห้าทุ่มยี่สิบห้าห้าทุ่มยี่สิบห้า
ตามนี้ครับ
พี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้
เฟยจะตีหรือพี่จะตี
เดี๋ยวหนูเอาของให้ก็ได้เลขอะไร
ห้าทุ่ม
ยี่สิบสาม
กิฟกิฟดิกิฟกิฟกิฟ
เลขเลข
LK
แปดสามศูนย์
อีกครึ่งชั่วโมงเริ่ม
งั้นก็ต้องเริ่มยี่สิบห้าวะยี่สิบห้า
ใช่ เริ่มยี่สิบห้าเดี๋ยวไม่
แอดดี้ไปเซ็ตของเซ็ตโกคอยเซ็ตมาตรการตัวเองให้เรียบร้อย
เก้ากับสีรถเราเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้
จะได้ไม่งงอ่ะเวลารถหลุดหรือรถอะไรอ่ะ
สีขาวก็ได้ขาวมาเลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่มี เหล็ก เหล็กอยู่ไหนวะ
ไอ้มีรถปล่อย
เฟยเฟยเอาเหล็กมาเปล่าอ่ะ
ให้พี่ยี่สิบกล่องนะ
ไม่เห็นว่ะ
โอ้แสดงว่าวิ่งไปก่อน
พอจะเอาก็หนีใครมันหนี
เหล็กเหล็ก
เอาของของเก่าหรือของใหม่เล่นอ่ะ
เลขแปดสามศูนย์
อ่ะห้าสิบกล่อง
ห้าสิบตีกี่อันเนี่ย
พี่
ไปไหนแล้ว
อุ้ยมันทำไมตั้งเยอะแยะ
แล้วก็เหลือให้กิฟพื้นให้อย่างละห้าร้อยอ่ะ
ฮัลโหลครับบี
ครับหมี ว่าไงคะ
อ่าเรื่องเฉยคิดถึง
ฮัลโหลค่ะ
ล่าสุดยังไล่เราไปไกลๆอยู่เลย
ฮัลโหลค่ะ
ใช่สภาแคร์หรือเปล่าครับ
ค่ะใช่
อยู่ไหนครับ ขอขอ
ใครอ่ะ
ไอ้คุยในนี้ก็ได้ครับไอ้เราจะอุ้มกันไหมหรือว่า
อุ้ม
ยังไงดี
อุ้มอุ้มอุ้มค่ะอุ้ม
อุ้มเลยใช่ปะ
อุ้มอุ้ม
โอเคครับโอเค
ค่ะ
ดูดิ แค่เราคุย
ในในกรณีเล่นที่ชัดเจนครับ อันนี้อันนี้พี่พูดตรงๆเลยนะ เหลี่ยมเอาของพี่ไม่ชอบ
ไม่ได้เหลี่ยม
เล่นเล่นตามเวลาที่เหมาะสมก็คือเล่นไม่เต็มวันพี่ก็ให้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเหมือนกัน
ไม่เต็มหน่วยอะให้หลายครับไม่เต็มหน่วยอะ
ก็
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เล่นชั่วโมงครึ่งใช่ป่ะ อี พี แรกยี่สิบอันใน tier หนึ่งใช่ป่ะพี่ให้แรกห้าอัน fight เดียว แค่นั้น ชุบออพี่ให้หนึ่งเบเอาให้หนึ่งแค่นี้ ตอนนี้นะ
ได้พี่
ประกาศ cooldown เลย
ไม่ได้จะเอาอะไรอยู่ละ จะไฟ
ที่เขาหมายถึงคือให้แลกใช่ปะ
ใช่คือเขาน่าจะเข้าใจว่าเราจะเอาของแหละ แต่ไม่ใช่พี่พี่แค่จะไอ้นี่เฉยๆจะลองไฟ
บอกว่าหนูปิดเสียงก่อนนะแป๊บนึง จะบอก
นะสักไฟหนึ่ง
แล้วแต่
เราเป็นคนอุ้มใช่ไหม
เออไม่รู้
อุ้ม ครับอุ้มครับ ตามเพื่อนหน่อยเร็วใครมีเพื่อนเนี่ย
ไหม
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
คิวต่อไปคิวต่อไปยืนอยู่ข้างหน้าสะพาน
โอ้ย
เขาจะเล่นกับเขาหรือเปล่ามาสภากันเนี่ย
ไอ้เขา
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวคิวต่อไป
ไม่เขาก็อยากรู้
ง่ายๆว่าเสลอนั่นแหละ
ง่าย
เห็นนะตอนเราคุยกับเขาก็แบบ
เอ้ย
ย่อย่อค่ะ
ไม่บีบมันตีไม่ติด
เสลอไงถึงที่เลย
สู้ๆนะครับ
จัดแหล่นเรื่องชาวบ้านเรื่องตัวเองไม่เคยรู้หาหิวอะไรเลย
โอ้ยมันไม่ติด
ที่เสร็จยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะ จะเบิกรถไปเลยเบล
สู้ๆนะ
ค่ะ ถือว่าให้น้องลองลองสถานการณ์
ให้น้องลอง
มันตีไม่ติด
ไม่ดีครับ
นี่ใครอยู่หนูอ่ะ
ยาก
หนูตกวนเนี่ย
เอ้ย มันแตะเยอะไปแล้วป่ะ ทุเรศจัด
พี่กินรถรถ
ไฟไฟอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
บางดูอยู่ไหน
หน้าสภา
ตรงหน้าเรเบลอะค่ะ ตรงทางขึ้น
เอ้ยต้องไปใส่สูตรนะเนี่ย ใส่สูตรต้องไปใส่สูตรด้วย
ก็ใช่ไงจะเบิกรถเนี่ย
ใส่ฮูดนะ
พี่ขายกี่ลูกอะแฮะ
ลูกหมี
ที่ใส่เกาะใส่อะไรอยู่ไม่เปลี่ยนนะเสื้อยงเสื้อยืดไม่ได้นะใส่สูทกับใส่ฮูดเท่านั้นนะ
หนึ่งแปดห้าเก้า
มันมีต้องไปโดนกระทืบแล้ว
อ๋อ
อิมพี
ได้ฮะ
นั่น
จะไปเปลี่ยนชุดละ
สามศูนย์แปดนะสามศูนย์แปด
มีบัตรประกันในตัวปะ
อะไร
มีมี
มีเบรกเอา
ไม่เบอร์
ขาดอะไรบ้าง จะได้เอาเอาไปเผื่อ
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไป
ของสตอรี่มันยังไม่เริ่มใช้รถบินได้ใช่ปะ
อยู่ไม่ได้ห้ามใช้รถบินได้ อยู่เบลบนครับ
มันยังไม่เริ่มนะ
มาหานี่
อะไรพูดมาดิ
อะไร
ใช่ไหมกับพีเอสอ่ะ
คุยแล้ว
เอารถมาเก็บอยู่เบลเออไม่ใช่อยู่
กูอยากเป็นคนอุ้มอะ
ไปก่อนเลย
ได้บอกไอ้แท็กดีบอกแท็กดี
เฟยเฟย
อันนี้เริ่มกี่โมงนะคะ
เราจะแลกของปะ
ห้าทุ่มยี่สิบ
แลก
ห้าทุ่มยี่สิบห้า
แลกแค่ชุบ
แลกแค่ชุบก็ได้มั้ง
ใช่เอาแค่ชุบ
ได้หนึ่ง อี เอ็ม พี ห้า
อืม แลกแลกแค่ชุบออันเดียวพี่
โอ้โทษโทษ
ใครแลกได้ให้ได้บ้าง
กระเป๋าหนึ่งห้าสองศูนย์นะพี่แคร์อ๋อพี่มาเอาเลยพี่
บนก็ได้มาเอาของอ่ะ
ให้ใคร
หนึ่งห้าสองศูนย์พี่
หนึ่งห้าสองศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ห้าอันนะ
ก็มีในตัวใช่ไหมก็
อือฮึไม่มีพี่
อ้าว
เคลียร์ story แล้วก็
มาสิ
พี่มีไหมล่ะ
พี่
ไม่มี
ดึงดึงไอ้ตัวผมไปเลยดึงไอ้ตัวผมไป
เดี๋ยวพี่ อ๋อไม่ไม่นอนไวจังอะ
เขาจะเล่นปล้นไหมถ้าปล้นนี่จะได้เก็บของ
จะเลขอะไรพี่
เอ่อแปดสามศูนย์
อะไรครับ
ครับ เฮ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนชุดยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
พี่เนย
มีกี่คัน
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
ตัวอาแปดพี่แขกก็ได้
ว่า
ไอ้เฟยอาแปดเลข
เข้ามาช่วยเล่นรีป่ะ
เอส เค ซี เฟยเลขอะไร
เลขหนึ่งห้าหกเจ็ด
ฮาคิอยู่ที่ใครวะ
คีอยู่กับฝัน
อยู่กับฝัน
ไม่ใครชนแม่
ราคาเท่าไหร่อะครับ มีใครรู้ราคาปูนไหม
ปูน ปูน
สามพันห้า
แล้วรถไปไหนอะคันนั้นอะ ไม่ติด ไปบี เขาต้องไปส่งยูไว้ใช่ไหมเดี๋ยว เขามีเวลายี่สิบ
อยู่ก็ต้องไปส่ง